ปิดท้ายที่เรื่องราวของวงการกีฬาในบ้านเรากับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.สานพลังกลุ่ม We!park กทม จัดงาน Active City Forum ที่ M Glass ซึ่งจะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ 21 จนถึงวันพรุ่งนี้ 23 มีนาคมครับหวังจะสร้างให้คนไทยนั้นทุกคนเข้าถึงพื้นที่สุขภาวะ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนการจัดงานครั้งนี้มีการเปิดเวทีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์จากหน่วยงานภาครัฐเอกชนภาคีเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญจาก 5 ประเทศเมืองต้นแบบและมีกิจกรรมเชิงปฏิบัติการจาก Public Tour สำรวจเมือง 3 เส้นทางมีกิจกรรมปั่นจักรยานการเดินเท้าและล่องเรือ นายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วมรองผู้จัดการกองทุนสสส.ระบุว่าปัจจุบันคนไทยนั้นป่วยด้วยโรค NCDs มากขึ้นส่งผลให้ประเทศไทยนั้นจำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษามูลค่ามหาศาลซึ่งหนึ่งในพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อสุขภาพคือการมีกิจกรรมทางกายที่ไม่เพียงพอและออกกำลังกายน้อยคนไทยมีสถิตินั่งนานถึง 13 ชั่วโมงต่อวันการพัฒนาพื้นที่สุขภาวะจึงเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์เพื่อเร่งแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งทางสสส.นั้นได้ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างพื้นที่สุขภาวะที่ครอบคลุมหลายมิติและให้ชุมชนนั้นมีส่วนร่วมในการดูแลพื้นที่ของตัวเองโดยเฉพาะการพัฒนาโครงการต้นแบบที่สามารถขยายผลได้